สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดลำเพลิน Official ครับ มากินข้าวนำกันครับพี่น้องครับ
กูบอกมอง
บรรยากาศตอนนี้อยู่ที่ครัว ของวัดชัยประสิทธิ์ครับ หลังจากทำบุญเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวใจเนี่ย
คุณแม่สุภาพกับป้าอำนาจนะครับก็เลย ชวนมากินข้าวมาลุยหลังครัว พี่น้องเบิ่งอาหารครับตอนนี้ปาด เมนูขาดบ่ได้
ส้มตำปากแดง
ส้มตำ
เออนั่นแหละเอาถ่าย
รสเด็ด ของแม่ครัว วัดชัยประสิทธิ์นะครับ
ปลาแดกแซ่บปากแดง
เอ้า อยู่นี่ก็ใส่ปลาแดกแซ่บปากแดงบ่
ใช่ใช่ใช่
ห่วย
เอามาของเขาเอามาจำหน่ายเอามากระจายดิ ถวายหลวงพ่อมือเจ้าไปแล้ว3 แพ็ค
ว่ามันกินเป็นแต่อยู่เฮียนอยู่ของ
ไม่
ใช่ล่ะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นจักหลายแล้วแซ่บหลายหลายหลายหมองแล้ว
ส้มตำปลาร้าแซ่บปากแดง
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อจ้า
ปนปลายังคุณแม่
ป่นปลาอย่างหนัว ปลานิ่มพะนะ
ปนปลานิ่นโอ้เป็นแซ่บ
มาคุณพ่อมา
ทอดไข่เจียว
ครัวลำเพิ่นครัวลำเพิ่น
กับผักปลอดสารพิษครับโอ
ครัวลำเพิ่นของคุณแม่สุภาพ้
ยผักสดๆเลยครับล้างย่างสะอาดเลยแม่ครัวเตรียมไว้ให้
วันนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเป็นผู้ไล่ คุณแม่บ่ได้ไล่ของแม่เบิดแบก
นะครับมีผักกาดหิน ผักกาดกระจ้อนผักกาดเขียวแล้วก็บักแตงแล้วก็ผักชีลาวครับ
เบิดแบกบ่ได้ไล่ ผู้ใหญ่บ้านมาเลยแทน
สิกินกับป่น เป็นแซ่บน้ำลายแตกครับบ่ทันได้กินน้ำลายแตกหรอกอันนี้คงจะเป็น
กระเพาะปลา
โอ้กระเพาะปลาเอ้า
ค่ะเพิ่นเอามา
ใส่กระเพาะปลาคือเห็น
ลงท่าน
แต่เลือดหมูกับไก่
ไก่เนาะ ฉะนั้นเกินนังกันเนาะ
เนี่ยโอ้ยเพิ่นเอิ้นซื่อๆครับนี่กระเพาะปลาโอ้ร้อนๆเลยครับ
อันนี้ผักปลอดสารพิษเอง
นี่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเดี๋ยวเอ้าทางนี้แม่ยัง
ผักปลอดสารพิษเป็นปลูกเอง
โอ้ย ก่อนอื่นขอถอนแมสมันเที่ยงกินขอบ่แซ่บ <laughs> อันนี้โอ้จะเป็น ผัดหมูใส่คะน้า ยอดผัก ต่างๆล้วนแล้วที่ปลูกอยู่บริเวณวัดนี่ครับ ของ หลวงพ่อ
เศรษฐกิจพอเพียง
เพิ่นปลูกไว้เป็นเนื้อที่เป็นไร่พวกนี้ครับเนี่ยเพื่อที่ให้พี่น้องได้อยู่ได้กิน
นี่ทุกผักค่ะ
ย่ามการย่ามงาน
ผักปลอดสารพิษ
เอา
ต่อไปนี้ปลอดสาร
แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ปาดมีแต่อาหาร
พื้นบ้าน
เด็ดๆพื้นบ้าน ทราบบ่ได้ครับเอาทดสอบเบิ่งบัด ขอช้อนขอช้อน แนวสิกินก่อนครับพี่น้องคิดว่าผู้ใหญ่บ้านสิกินหยังก่อน <laughs> อาหาร นี่ครับขาดบ่ได้ ของมักของแซ่บ ของชอบ โอ้ยมือว่านกับผ่านไปแล้วคลิปหนึ่ง ตำบักหุ่งกับหอยขมไหมหอยต้มไหมแซ่บหลายคุณแม่
คือบอกมาให้แม่เนี่ย คุณแม่จะออม
เดี๋ยวมือแรงมีอยู่
คุณแม่จะออมไหมใส่ผักเลิศ ใส่ผักนั่งเลิศ
อืม
ซี่ผักนั่งเลิศผักปัง
แค่อ้อมให้อีกหมู
เว้ย
ใส่ข้าวเบื่อ
เจ้าเหรอ อ่ะ พักเป็นหุ่น ว่าม่วนไทยได้ตัง
ผักมันเฮามีแต่แซ่บ
บ่แม่นเฮ็ดโพดเด้อครับ ล้วนแล้วแต่อยู่บ้านกินจังซี่ จับเหรอ
นี่จอด ผักคนพี่น้อง
ใครกินได้ครับบ่ได้ไปล่ำตอนนี้ เพราะว่าบ่ได้ไปล่ำ แซ่บหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวอีกข้ามก่อนสมตำ ปลาร้าแซ่บปากแดงของปาล์มนาจจีรพันธ์
มันหนามาเลย
คือกันครับเนี่ยเรียบ
ผักออกแกนิก ในสาม
มาแซ่บน้ำกันครับ วันนี้สิล่อง แกงหน่อไม้ใส่หน่อไม้ <laughs> แกงไก่ใส่หน่อไม้สม <laughs>
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวขอจานร่อง
แดงกินนิ่มหรอบ่ สวัสดีค่ะ
เอาจานร่อง จาน โอ้ยเสียใจ ไอ้มันก็ยังแซ่บเลย ว่าได้กินโดนครับนี่อันนี้กันในรอบ ประมาณเกือบ2 ปี แล้วได้กิน เพราะว่าส่วนมากก็กินกันว่าไก่แกงไก่เดียวบ่ค่อยกินแกงไก่ใส่น้ำมันส้ม กินแต่ต้มแล้ว
มันมี เผื่อบ่
ทำไม่เสีย
เผื่อ
โอ้แซ่บหลาย
ขาดบ่ได้คือปน ปน
ตอนนี้จำอยู่นี่ที่ปนไป
มันบ่ค่ะ
ปนมันต้องจำ
ไม่ต้องจำลูกคุยเลยเอา
เตรียมพักไว้แล้วครับ
เออ
โอ้ย
คุยอย่างเดียว
เอาเหนียวครับอย่างนี้
มือแม่สุภาพไล่มือนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจวดไล่
เออ
เบิ่งคำของผู้ใหญ่บ้านครับ เบิ่งคำของผู้ใหญ่บ้าน
เออ
กินยิ้มได้2 คน
โอ้ยตุยตุยเลยเอา กินเป็นแต่แซ่บเลยเนาะ
โอ้เจ็บ โอ้ย อร่อยแล้วครับ กินแล้ว ครับปลอดสารพิษครับ มากินน้ำกันครับ
โอ้ยลูกน้องผมไม่กิน
แซ่บหลาย ขอบคุณแม่ครัวเด้อได้บุญหลายๆครับ แซ่บหลาย
นี่มากเลย
เป็นไงคุณแม่
แซ่บแซ่บแซ่บ
ชอบเสด็จพ่อเจ้า มื้อนี้ครับไม่ได้กินผู้เดียวปาอำนาจมานำกัน ข้างคุยกับเจ้าของแซ่บปากแดง เกียรติลำพัง กับคุณแม่สุภาพครับหลังครัวของวัดแก้วประสิทธิ์มื้อนี้ พยาบาลมาลุย ป้าเดี๋ยวลองผัด
พร้อมสิไปแล้วเดี๋ยวนี้
ผัดหมูปอกกระนาปลอดสารพิษ
เมื่อกองเก็บไผ่มากเลย
ตอนนี้เสียบบักคักเลยครับเนี่ยโอ้ย มาเสียบ ผัก เสียบปน
กินแค่อิ่มเนาะ
เสียบปนครับโอ้ยคุยนะ
กินแค่อิ่มกินแค่
ผักกาดหินครับ รู้สึกกันครับปนครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณลูกหลาน มื้อนี้เขาขี้เขาเจ้าเมียบ้านแล้วคุณได้ผิดคุณได้พ่อน คือมือมีผู้ย่างเขาขี้ได้ผลผู้ฟังผลก็ไม่เน็ตปลายผิด <laughs> คุณได้ผิดคุณได้พ่อนเพิ่นเมื่อแล้วมันมาหลายมือแล้ว มือเพิ่นสิย่างอยู่แก่นั่น
ของต้องห้ามอยู่หลังเวทีสาวน้อยเพชรแพงครับ แต่ว่าตอนนี้บ่ได้ไปล่ำก็ต้องกินครับ พอบำรุงร่างกาย
ไข่และ
พ่อต้มให้พี่ย่าหน่อยพ่อ ต้มให้พี่ย่าหน่อย
มาแม่มาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณยายละเอียด กับคุณยายระเบียบ
โอ้สดอีกก่อนตำหูปลาร้าแซ่บปากแดงครับนี่หอดอีปูดอง
ระเบียบกับแม่ละเอียดไปน้ำกัน
แล้วแต่สีห้อง
บักเขียเทศนะครับบักเขียเทศน้อยนี่คันเป็นหน่วยเขียวๆมันสิออกสมมันสิแซ่บเด้
ครับ
นี่ มันสิแซ่บครับนี่สดเป็นคำเลย
ไม่ไม่อยากกินหรอ
อืม
ท้องใบท้องแดงท้องดำ
เขียวครับม้วนผักก่อน ผักกาดดอก
มาพ่อสวัสดีค่ะ
ปลอดสารพิษ
พ่อบงคน
อืม
เขาจังหวัดแม่กับลูก
อืม
ความสุขระวังทีมงาน
เขาหวานกันล่ะหวานหวาน
อืม
คุณคิด
อืม โอ้แซ่บหลาย เอาคุณแม่ อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้วจ้า
เป็นจังไดรสชาติอาหาร
ขอบคุณหลายๆ โอ้สุดยอดมีแต่แนวแซ่บๆค่ะมากินข้าววัด
ยังว่าเป็นตาแม่ครัวเพิ่นได้บุญเนาะ
เนาะ
เอา
ขอบคุณแม่ครัวเด้อค่ะเด้อ ผู้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาได้อยู่ได้กินกินแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยสุขุสุขคนนะจ้าสาธ
ฝ่ายบริการ
ุ
นี่ครับ เอา ย่านพี่น้องอดกินน้ำบ่ได้ครับ มันกำลังแซ่บ ย่านเพิกเวลากิน
แซ่บแซ่บมีแต่แนวแซ่บๆค่ะพี่น้อง
แม่สุภาพเราซัดเอาซัดเอา เอาพยาบาล กำลังแซ่บครับ
ค่ะ
คนไป
น่าอยู่
กินบ่ต้องคิดหยังครับผักปลอดสารพิษ
มาเอาปลาขวัญตัวอื่น
เอา ขอบคุณพี่น้องที่ชมผ่านทาง ช่อง YouTube ผู้ใหญ่บ้านสายจวดลำเพลิน Official ครับ ให้พี่น้องได้ชมกับบรรยากาศการกินมื้อนี้
แซ่บพี่น้องมาเด้อ
แซ่บแบบยั่วๆแซ่บแบบแซ่บเสด็จแซ่บแบบปากแดงครับ ขอบคุณเลยนะครับ
อ้วนเรือ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ